กราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์เจ้าค่ะ
จาก บารมีผู้ชื่อเสียงกัลยาณมิตรทุกคน
บารมีท่านมาสเตอร์แม่คงเจ้าค่ะ
วันนี้เดี๋ยวมาสเตอร์จะอาจจะ คุยเรื่องของความเข้าใจเกี่ยวกับภาษา วันนี้ ก็น่าจะ พูด วันละคำเนาะ วันนี้ละมาสเตอร์ว่าจะพูดถึงเรื่องคำว่าชาติเนาะชาติ ถ้าเป็นภาษาคนเนี่ย ก็หมายถึงว่า หนึ่งชาติก็คือ การเกิดจาก การคลอดออกมาจากท้องแม่ แล้วคลอดนะแล้วก็ จนกระทั่ง เจริญเติบโตนะ แล้วก็มีอายุมากขึ้นมากขึ้นแก่ และจนตายไป อันนี้ก็ถือว่าหนึ่งชาติใช่ไหม คือการเกิดชาติของคนนี่ภาษาคนนะ ชาติชาติหนึ่งเนี่ย คนเขาพูดว่า เกิดมาเสียชาติเกิดอย่างเงี้ย ชาติเกิดเขาคือว่าเกิดจากท้องพ่อท้องแม่ แล้วก็จนกระทั่งแก่ตายไปนั่นหนึ่งชาตินะ แต่ว่าถ้าเป็นชาติ ในภาษาธรรมนะ ในภาษาของพวกเรา ที่เราจะคุยกันก็คือว่า มันหมายถึง ความเกิดขึ้นของความรู้สึกนะ ว่า มีตัวเรา มีอัตตาตัวตนเราเกิดขึ้นมานะ ครั้งหนึ่งเนี่ยก็ถือว่ามีการ เกิดชาติขึ้นมาครั้งหนึ่ง นั่นหมายถึงว่า พูดได้เกิดตัวกูของกูขึ้นมาเมื่อไหร่ก็เกิดมาครั้งหนึ่ง อย่างสมมติว่า มีใครมา ด่าเราเนี่ยใช่ไหม มาถึงก็ ด่าชื่อเราด้วยอย่างเงี้ย เราก็โกรธโมโหว่าเขามาด่าเราเนี่ยคือมันตัวเรามันขึ้นมาตัวกูของกูมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเฮ้ย มันด่าเรานี่หว่า เนี่ยตัวเราขึ้นมาแล้วเขาด่าเราแล้วใช่ไหม แต่ที่จริงแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจแล้วมันไม่มีตัวตนมันไม่มีอยู่จริงใช่ไหมล่ะ อันนี้คือการเกิดของชาติในภาษาธรรม คือเกิดตัวกูของกูเกิดอัตตาตัวตนขึ้นมา เกิดความโลภความโกรธความหลงขึ้นมา เกิดอารมณ์ขึ้นมาหนึ่งอารมณ์ซึ่งมีตัวตนเราขึ้นมาเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งชาติของเรานะ ทีนี้ เราก็ได้ไปอีกคำหนึ่งเนาะเรื่องของชาตินะ คำว่าชาติ ก็ไล่ลองดูนะชาติเกิดจากอะไรชาติเกิดจากภพภพเกิดจากอะไรภพ ภาวะภาวะภาวะ ภพก็คือที่ตั้ง ที่ตั้ง ถ้ามีที่ตั้งก่อนถึงจะเกิดได้ใช่ไหม ที่ตั้งก็31ภพภูมิภพมี31ภพภูมิ มนุษย์นรกสวรรค์ต่างๆเปรตอสุรกายอะไรต่างๆทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยนะคือถือว่าเป็นภพใช่ไหม เวลาฟังมาสเตอร์ขอให้ทุกคนน้อมจิตฟังเนาะ เหม่อลอยคิดไปเรื่องอื่นแล้วนะฟังด้วย จิตใจที่ ทำความเข้าใจไปด้วย คุยด้วยแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วย ฟังมาเธอพูดเนี่ยแล้วก็ค่อยๆทำความเข้าใจ เรื่องของชาติเรื่องของการเกิด การเกิด ชาติเกิดเพราะมีภพ พูดง่ายมีที่อยู่ที่ตั้งนะ ที่อยู่ที่ตั้งตรงนี้ไม่ได้หมายถึงว่า เป็นโต๊ะที่ตั้งหรือว่าเป็น ภพภูมินั่นแหละภพภูมินั่นแหละ ถ้าเกิดมีภพเป็นภพของเทวดาเราก็ภพสวรรค์เราก็ไปเกิดกับเทวดา ถ้าเราสร้างภพเป็นภพที่มันเป็นภพภูมิที่ต่ำเราก็ต้องเกิดที่ต่ำๆอย่างเงี้ย มันคือ ความยึดมั่น ของเรานั่นแหละเขาเรียกอุปทานพออุปทานมันยึดปุ๊บมันก็เกิดเป็นภพขึ้นมา พอภพเกิดปุ๊บก็มีการเกิดเป็นชาติขึ้นมา ชาติก็คือการเกิดหนึ่งรอบ ของชีวิตใช่ไหมถ้าชาติภาษาคนก็เมื่อกี้อธิบายไปแล้วเกิดจากท้องพ่อท้องแม่มาแล้วก็เจริญเติบโต แก่ตายหนึ่งชาติ แต่ถ้าเกิดชาติในภาษาธรรมคือ เกิดตัวกูของกูเกิดตัวตนขึ้นมาหนึ่งรอบ นะแล้วก็ตัวกูของกูดับไปปุ๊บ แล้วมีตัวตนของกูขึ้นมาใหม่อีกเนี่ยก็ไปอีกหนึ่งชาติไปหนึ่งชาติไปเรื่อยดังนั้น ในหนึ่งวันเนี่ยเราก็เกิดตายเกิดตายเกิดตายเป็นหลายๆพันครั้งนะ ฉะนั้น ที่เขาบอกว่า กว่าเราจะนิพพานได้เนี่ยเราต้องเกิดตายหลายๆเป็นหมื่นๆชาติ อันนี้ มันก็เป็นไปได้แล้วนะว่าชาตินี้เราสามารถนิพพานกันได้ทุกคน ทีนี้เราจะนิพพานกันได้ด้วยอะไรนะ อะไรที่จะนำพาเราไปเรื่องนิพพานนะเมื่อกี้ตอนต้นได้ยินเสียงแว่วๆมานะเห็นยินเสียงคุณวนาคุณแป้งเนาะพูดถึงเรื่องของรูปนามขันธ์ห้า ก็คือเรื่องของรูปนามนี่แหละนะ ก็คือกายกับใจเรานี่แหละรูปนามนะขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตัวนี้นะ ที่เป็น จะนำพาเรานะทีนี้ ขันธ์ห้าเนี่ย เราจน ก็เพราะขันธ์ห้า ก็เพราะรูปเพราะนามเพราะกายเพราะใจเรารวยก็เพราะกายเพราะใจเรา ดีใจเสียใจนะ มีสุขมีทุกข์มีผิดหวังสำเร็จต่างๆอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ทราบแล้วใช่ไหมว่าคือขันธ์ห้า ทุกอย่างก็คือมันมาจากขันธ์ห้าทั้งนั้นนะ ฉะนั้น ถ้าเราเข้าใจขันธ์ห้าอย่างถ่องแท้นะและเข้าใจสภาวะของขันธ์ห้า การเกิดของตัวตนการเกิดรูปนามขึ้นมา ในตรงเนี้ยนะเกิดกายเกิดใจเนี่ยเกิดใจขึ้นมาเนี่ยนะ มันคือ มันเป็นยังไง ใช่ไหม สภาวะของความร่ำรวยเป็นยังไงสภาวะของความขาดแคลนเป็นยังไงสภาวะการดีใจเสียใจเป็นยังไงเนี่ย ดังนั้นขันธ์ห้าเนี่ยเราถือว่าเป็น เขาเรียกว่าเป็น สังคตะ ธาตุทุกอย่างเป็นธาตุหมดเรามองทุกอย่างเป็นธาตุ รูปนามก็คือธาตุ แต่ละขันธ์ก็คือธาตุทุกอย่างเป็นธาตุหมดแหละ นิพพานธาตุ สมมติว่าเวทนาธาตุอย่างเงี้ยเวทนาก็เป็นธาตุธาตุนึงที่มันเป็นความรู้สึกใช่ไหมสุขทุกข์อย่างเงี้ย สังขาร ธาตุก็คือเป็นธาตุของการปรุงแต่งอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรเลยที่ไม่เป็นธาตุนะ นี่จำไม่ได้ ดังนั้น การที่เรามาเข้าใจรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยคือเรามาเข้าใจที่จะใช้รูปนามนี้เพื่อ ทำให้เราสำเร็จเพื่อทำให้เราล้มเหลวหรือเพื่อที่จะทำให้เรา เข้าสู่โสดาบันเข้าสู่นิพพานได้ จบกิจได้ รูปนามนี้ นั้น มาสเตอร์ถึงได้ให้พยายามพวกเรานี่ดูแลรูปนามขันธ์ห้านะ แต่ละวันก็ มาฟอกธาตุขันธ์กัน นะแล้วก็มาดูแลขันธ์ห้าเจ็บป่วย นะ รูปนามนี้ก็ เราดูแลเราก็จะได้กุศลใช่ไหม ได้กุศลกุศลมันก็ไปส่งผลให้ กุศลเนี่ยคำว่ากุศลเนี่ยมันเป็นเชิงของพลังงานที่เป็นบวกนั้นมันจะส่งเสริมให้ร่ำรวยนะให้มีความสุขนะ ให้สำเร็จ นะ สำเร็จแม้กระทั่งถึงขนาดที่ว่าโสดาบันอรหันต์ยังสำเร็จได้เลย ฉะนั้นแค่ เราจะโน้มคลื่นพลังงานแห่งความสำเร็จความร่ำรวยหรือว่าความอะไรจากคลังจักรวาลจากมิติอื่นๆเยอะแยะมากมายเนี่ยนะ ขันธ์ห้าฝึกฝนได้ มนุษย์เราเนี่ยเป็นสัตว์ที่จะต้องฝึกฝนหมายถึงว่า คนเราเกิดมาเนี่ยต้องฝึก นะเด็กตัวเล็กๆอ่ะ ฝึกขับถ่ายฝึกคลานฝึกกว่าจะเดินได้โอ้โหต้องฝึกมากมาย ต้องผ่านการ กรุณาเห็นไหมเนี่ยมาสเตอร์โน้มเวลาที่มาสเตอร์บอกให้โน้มกรุณาโน้มมุทิตา กรุณาเนี่ยก็หมายถึงว่า เป็นเด็กเล็กๆเนี่ย ถ้าแม่ไม่มีความกรุณานะ เราอยู่ไม่ได้ คลานไปตรงนี้หน่อยนึงนะก็ตก สมัยก่อนก็มีบ้านไม่มีอะไรเขาเรียกตกใต้ถุนบ้านเนี่ย ใช่ไหม แต่อันนี้ก็โดนโอ้ยโดนรถเฉี่ยวรถชนสารพัดสารเพที่ คุณแม่จะต้องดูแลทนุถนอมเนี่ย ฉะนั้นเวลาที่ มาสเตอร์บอกให้โน้มความกรุณาเข้าไปลมหายใจเนี่ยหมายถึงว่าโน้มความกรุณาโน้มเหมือนกับเราดูแลลูกเหมือนแม่ดูแลลูกทนุถนอมฝึกฝน จนกระทั่งลูกเจริญเติบโตขึ้นมา ฉะนั้น มนุษย์เราเนี่ยฝึกได้ แต่สัตว์เดรัจฉานเนี่ยบางทีมันไม่ต้องฝึกอ่ะเกิดมามันเดินได้เลย วัวควายเห็นไหมมันเกิดมาพลึบพอมันหลุดออกมาได้มันล้มล้มลุกลุกแป๊บๆเดี๋ยวมันสัญชาตญาณมันก็เดินได้เลยไม่ต้องฝึก ฉะนั้น แต่มันเป็นข้อดีของมนุษย์ ที่ฝึกได้จนถึงที่สุดแต่พวกสัตว์เดรัจฉานพวกเนี้ยมันฝึกได้ในระดับหนึ่ง ลิงอย่างเงี้ยเขาฝึกให้ไปเก็บมะพร้าวได้แค่นั้นแหละ เกินจากนั้นไม่ได้แล้ว